絆の力。これが姉妹の絆パワー。
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Princess Connect Re:Dive นะครับ ในตู้ของ Princess Fest ฉลองครบรอบ 3.5 ปีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตู้ Limited ของ Hatsune กับ Shiori นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมากดหากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอดู เรื่องของ Union Bird กับ skill ก่อนนะครับ Union Bird นะครับ จะทำการ buff โจมตีกายภาพขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวในระยะแถวหน้านะครับ จากนั้นก็จะเป็น skill ที่1นะครับ จะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวในระยะแถวหน้านะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะ buff TP ตัวเอง ซึ่งถ้าศัตรูในระยะเนี่ยมีเยอะก็จะฟื้นฟู TP ได้มากขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็น buff ฝั่งเรานะครับ ในระยะของตัวเองนะครับ เป็น buff โจมตีกายภาพ buff อัตรา critical แล้วก็ buff damage cri นะครับ จากนั้น X skill ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี ตามปกตินะครับ โอเคครับ เรามากดกันเลยครับ ด้วย 10 ปีที่เขาให้มาวันนี้ก่อนวันสุดท้ายละ
Nope.
โอเค เกลือแล้ว เรียบร้อย 10 แรกก็ไปซะแล้ว เฮ้ โอเค มีตั๋ว1 8ใบ หรือจะกดเพชรไปเลยดี กดทีละ1ก่อน เพื่อ1โลมันจะออก ป่ะ บังเนาะบังยากอยู่แล้วแหละเพราะกดทีละใบเนี่ย เกลือไปเรื่อยๆ เกลือไปยาวๆ ต่อไป ก็เกลือ กดต่อสิรออะไรอ๋อ ลุงแต่ก็ไม่ใช่ครับโอ้ ถ้าตัวใหม่จะโหลดครับ โอเคแอนนา โอเค ต่อไป ก็ยัง แห้ง โอ้ 15 โลละ โอเค ต่อไป วิ่งไม่เหนื่อยเลยพี่คนนี้ โอเค ต่อไป โอเค เหลืออีกใบละ โอเค ใบสุดท้าย แห้ง สนิท ต่อไปไปกดเพชร มา เอส ก็ยังเกลือ โอ้โห2ดาว 2 3ใบเนี่ย กดต่อไป อย่าได้กลัว มีชนเพดานอยู่แล้ว <laughs> อ้ว 38 โล โอ้ ไปที่ 40 โล ต่อไป เฮ้ย โหลด เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
素敵な仲間が増えますよ。
คุณคาริน มันใช่ใช่ไหมครับ โอเค มา ชึบ ใช่ด้วย สายสัมพันธ์พี่น้อง มาแล้ว
絆の力で未来を守る。
Hatsune กับ Shiori ออกแล้ว yes โอเค โอเคที่ 48 โลสินะ โอเค เดี๋ยว คลิปสั้นไป
整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
แลกสิครับ นี่ ทำ5ดาวสิ แลกเลย แฟบ 4ดาวก่อน
お姉ちゃんの優しい力感じるよ。
5ดาวไปเลย
二人一緒なら何も怖くない。
เรียบร้อย 5 ดาวแล้ว โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ สวัสดีครับ
姉妹の力を見せるよ。私の新たな力、すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。ハツネさん、フレンドリーコンボショット決まったね。よし、
私の出番だね。ようこそ歓迎しよう。剣の世界を変われ。ゼイラン若き白糸。
葵ちゃん、マイリアスター。しびれちゃいますよ。私たちのコンビネーション。
見切れるかい。ゼイラン若き白糸。支援しちゃう。
マイリアスター。やりました。ハツネさん、フレンドリーコンボショット決まったね。よし、
見切れるかい。ゼイラン若き白糸。日本晴れだね。
その調子です。
いでよ。
私の新たな力、すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。葵ちゃん、マイリアスター。やったー、やりました。
遅い。見切れるかい。ゼイラン若き白糸。日本晴れだね。いでよ。
精霊よ、称号は完璧です。絆の力、マイリアスター。やったー、やりました。ハツネさん、フレンドリーコンボショット決まったね。よし、やったね。しびれちゃいますよ。
見切れるかい。ゼイラン若き白糸。日本晴れだね。すごいね。甘いね。
私の新たな力、すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。
私の出番だね。ようこそ歓迎しよう。剣の解放。世界を変われ。
精霊よ。
くらえ。
葵ちゃん、マイリアスター。
やったー。
見切れるかい？セイラン若津白糸。日本晴れだね。
その調子です。
いでよ浜風。
かっこよく決めるよ。フレンドリーコンボショット。決まったね。よし。その調子です。
支援しちゃうよ。
葵ちゃん、マイリアスター。やった
見切れるかい？セイラン若津白糸。日本晴れだね。すごいね。まとめてくらいな。
ー。私の新たな力、すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。
そこだ。
葵ちゃん、マイリアスター。やったー、やりました。
見切れるかい？セイラン若津白糸。日本晴れだね。
その調子です。
まとめてくらい。
かっこよく決めるよ。フレンドリーコンボショット。決まったね。よし。私たちも精霊よ。
そこだ。
葵ちゃん、マイリアスター。やった
甘い。見切れるかい？セイラン若津白糸。日本晴れだね。
ー。その調子です。
強くなれっと。私の出番だね。ようこそ歓迎しよう。剣の解放。世界を変われ。
私の新たな力、すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。かっこよく決めるよ。フレンドリーコンボショット。決まったね。よし。
いでよ浜。おかしいな、どこで間違えたんだろう。